สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวหมานอนหลับนะคะทุกคน และนี่คือฟันอันเหี้ยมโหดของเขานะคะ ฟันโหดมากเลยค่ะ ฟันค่ะ ฟันนะคะ นี่ฟันนะคะ ไม่ใช่เม็ดข้าวงอกนะคะทุกคน และนี่คือท่านอนประจำของเขานะคะ อืม และข้างๆนะคะ สีที่ถลอกไปก็คือ เขาขูดนะคะ ไคโดขูดนะคะ ตอนมาใหม่ๆคือสีเต็มแล้วก็ดีมากนะคะทุกคน ทุกวันนี้สีหลุดหมด นี่ ยังมีรอยสีหลุดอยู่เลยนะคะทุกคน ถามว่าทำไม ทำไมไม่เอาผ้ามาให้ปูให้เขานอนนะคะ เขาไม่ชอบนอนผ้านะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะความเคยชินหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ ไคโดและท่านอนของเขานะคะ อุ๊ย ลืมตาแล้วค่ะทุกคน ลืมตาแล้วแต่ก็ยังกลนอยู่นะคะ อืม นี่ค่ะทุกคน นอนแบบไหนนะคะ คือจริงๆอ่ะ เขาบอกว่าเจนไปอ่านเจอในหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ ว่าถ้าเกิดหมาเขานอนหงายอะ แสดงว่าเขารู้สึกปลอดภัยนะคะ ซึ่งไคโดนอนอยู่ในบ้านนะคะ เขาก็จะนอนแบบนี้ แสดงว่าคงรู้สึกปลอดภัยหนักจริงๆแหละทุกคน ลืมตาแล้วนะคะ แต่ก็ยังกลนอยู่นะคะ อืม ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง KAIDO PITBULLBERRY Channel ด้วยนะคะ